ผู้เชื่อว่าคนหนุ่มคนสาวคือความหวังกอบกู้โลกใบนี้ ความสัมพันธ์ของความเป็นอนุรักษ์ธรรมชาติและความสำคัญของคนหนุ่มคนสาว และนอกจากหมวกนักแสดงที่สวมอยู่ฟอร์ดยังมีหมวกอีกใบนั่นคือพิธีกรพิธีการในสารคดีความยาว 8 ตอน Years of Living Dangerously ที่ produce โดยเจมส์ คาเมรอนและอาร์โนลด์ ชวาเซเกอร์ เนื้อหาของสารคดีนี้จะพาไปสำรวจผลกระทบของระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ปัญหาการขาดแคลนน้ำการตัดไม้ทำลายป่าการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตรวมไปถึงการนำเสนอโซลูชันเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ชมรวมถึงภาคส่วนต่างๆ ล่าสุดที่งานประชุมสุดยอดผู้นำด้านความยั่งยืนของ Forbes ประจำปี 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาฟอร์ดได้กล่าวบนเวทีว่าคนรุ่นเขานั้นไม่ได้พยายามที่แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเลย และได้ทิ้งสิ่งแวดล้อมแย่ๆไว้ให้คนรุ่นหลัง ทั้งนี้ฟอร์ดยังกล่าวอีกว่าคนที่จะกอบกู้เศษซากของโลกใบนี้ไว้ก็คือคนหนุ่มคนสาว ซึ่งจะเป็นขุมพลังที่สำคัญที่จะเข้าไปมีอำนาจในหน่วยงานต่างๆ ทั้งในเอกชนหรือภาครัฐ และได้เน้นย้ำว่าการหวนกลับสู่ธรรมชาติคือทางรอดเขาพวกเรา